บทความเทคโนโลยีทางการศึกษา เรื่อง ยุคการศึกษาไร้พรมแดน ยุคการศึกษาไร้พรมแดนมีเทคโนโลยีนวัตกรรมด้านคอมพิวเตอร์เกิดขึ้น มาใช้ประโยชน์ในแวดวงการศึกษา เป็นปัจจัยที่สำคัญก่อให้เกิดกระแสความรู้ในระบบโลกาวิวัฒน์ องค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน จึงปรับตัวตามกระแสสนใจที่จะเรียนรู้ พัฒนาบุคลากรในองค์กรให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงกระบวนการจัดการศึกษา ประตูบานใหญ่ของความรู้อยู่ในระบบอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเป็นระบบบริการความรู้ขององค์ความรู้ต่างๆ ทุกสาขา ทุกองค์กร หรือแม้แต่ตัวบุคคล ที่สามารถส่งผ่านความรู้ต่างๆ ไปได้อย่างรวดเร็ว ประหยัดเวลาในการดำเนินการ และค่าใช้จ่ายที่ครอบคลุมการจัดการเรียนรู้ เป็นวงกว้างไปทั้งโลก กระบวนการบริหารการศึกษาได้นำสารสนเทศ องค์ความรู้ต่างๆ ไปบรรจุไว้ในเว็บไซต์ โดยระยะแรกส่วนใหญ่ใช้ในด้านประชาสัมพันธ์ ต่อมามีการนำคำข้อมูลด้านระบบสารบรรณและอำนวยการ บริหารจัดการที่เอื้อต่อการทำงาน โดยเน้นประโยชน์ต่อหน่วยงานเป็นอย่างมากคือ การนำระบบสารสนเทศเชิงภูมิศาสตร์ ข้อมูลเชิงพื้นที่ GIS และระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ โดยนำมาเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติงาน ติดตามตรวจสอบ กำกับผลการทำงาน ช่วยในการวางแผน กำหนดแนวทางยุทธศาสตร์ การทำงานช่วยในการตัดสินใจของผู้บริหาร เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้รับบริการ ในการดำเนินงาน จัดทำระบบสารสนเทศเชิงภูมิศาสตร์ และระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ มาช่วยในกระบวนการจัดการบริหารการศึกษา โดยเฉพาะงานการบริหารการศึกษา นอกโรงเรียน ซึ่งมีความแตกต่างจากการศึกษานอกระบบ เพราะมีการศึกษาตามอัธยาศัยด้วย กลุ่มเป้าหมายมีความแตกต่างกัน กระจายอยู่ไปทั่วพื้นที่ ซึ่งมีการปฏิบัติการเชิงรุก ดังนั้น ข้อมูลสารสนเทศเป็นส่วนสำคัญต่อการบริหาร หากมีการจัดการรับข้อมูลเข้า การจัดการข้อมูล แสดงผล และวิเคราะห์ข้อมูล ครูและผู้บริหารสามารถใช้ประโยชน์ของข้อมูลในการจัดการศึกษาได้ตรงจุด ซึ่งสามารถปรับแต่งความรู้ให้มีความมาตรฐาน ทันสมัยอยู่ตลอดเวลาได้ง่าย อีกทั้ง ผู้เรียนสามารถเข้าไปแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้ตลอดเวลา เป็นการจัดการความรู้ที่เพื่อนสามารถช่วยเพื่อนได้ เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้และพัฒนาความรู้ให้มากขึ้น จนอาจจะเกิดเป็นองค์กรความรู้ใหม่ๆขึ้นได้ สำหรับครูจะทราบถึงความเคลื่อนไหวของข้อมูลของนักศึกษา ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา จำนวนศูนย์การเรียน การพบกลุ่ม และทราบถึงความหนาแน่นของข้อมูล ความถี่ของสารสนเทศ และภาพละเอียดของผู้เรียนที่มีความหลากหลายทางวิถีชีวิตและสังคม โดยจะเหมาะแก่งานการศึกษานอกเรียนเป็นอย่างยิ่ง สำหรับประโยชน์ของผู้บริหารสามารถใช้ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ และระบบสารสนเทศเพื่อการจัดข้อมูลเชิงบรรยาย โดยจะทราบข้อมูลละเอียดของนักศึกษา เช่น การนำข้อมูลเข้าระบบเพื่อให้เป็นปัจจุบัน สามารถทราบถึงข้อมูลที่ตกหล่นไม่สมบูรณ์ มีความสะดวกรวดเร็วในการค้นหาข้อมูล เพื่อการตัดสินใจได้ผลการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างแม่นยำ มีความรวดเร็วประหยัด การไปนิเทศจะรู้ถึงจุดอ่อนจุดแข็ง พื้นที่ใดเข้าไปจะได้ประโยชน์กว่า นำมาซึ่งการตัดสินใจ วางแผนในการจัดการศึกษาในปีการศึกษาต่อๆไปได้อย่างรัดกุม หรือการวางแบบจำลองทางภูมิศาสตร์ จะมีประโยชน์ในเรื่องการจัดการสนามสอบ การวางจุดความหนาแน่นของผู้เรียนจำนวนมาก และจุดบริการเคลื่อนที่ของสื่อ ซึ่งสามารถนำข้อมูลไปแก้ไขปัญหาทางการศึกษาของผู้เรียนได้ โดยจะช่วยให้ลดปัญหาให้น้อยลงได้ ในผู้เรียนแต่ละรุ่น หรือปัญหาของสถานศึกษาแต่ละแห่ง และสามารถจะเกิดนวัตกรรมทางการศึกษาใช้ในระบบสารสนเทศเพื่อการศึกษาได้